นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะหันทธานิภิกขเว อามันตยามิโววยะธัมมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะธัมโม สกจังโสต โอติณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาศาสนธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นการประคับประคองฉลองศรัทธา เพิ่มพูนบุญกุศล ผลบุญญาราศีในส่วนแห่งธรรมสวนใหม่ ที่ท่านทั้งหลาย ได้มีจิตศรัทธามาร่วมกันบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล เนื่องในวันธรรมสวนะในวันนี้ ท่านทั้งหลาย ที่ได้เสียสละโอกาสและเวลาอันมีค่า ถือว่าทุกท่าน ได้เสียสละ ประโยชน์จากทางบ้าน เพื่อมาเอาประโยชน์ทางวัด เสียสละพักผลอันจะพึงมีพึงได้จากทางบ้านเรือน เพื่อมาเอาแก่นสารสาระของชีวิต ที่วัดโรงวาดแห่งนี้ เพราะฉะนั้นถ้าจะเปรียบไป ก็คล้ายกับว่า ทุกท่านได้ลงทุนแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อลงทุนแล้วก็อย่าให้ขาดทุน ต้องให้ได้กำไรจึงจะชื่อว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า ญาติโยมท่านทั้งหลาย ถือว่าทุกท่านเป็นหุ้นส่วนที่สำคัญ ในอันที่จะช่วยกันจรรโลงพระบวรพุทธศาสนาตามที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเอาไว้แล้ว ว่าการที่พระพุทธศาสนา จะเจริญงอกงามต่อไป หรือเสื่อมถอยหลังนั้นก็อยู่ที่ พุทธบริษัท คำว่าพุทธบริษัทหมายถึงภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกแล้วก็อุบาสิกา แต่ปัจจุบันนี้ ภิกษุณีนั้นได้หมดไปจากเมืองไทยของเราแล้ว เหลือเพียงภิกษุบริษัท อุบาสกบริษัทแล้วก็อุบาสิกาบริษัท กลายเป็นบริษัทสาม แต่ว่าในจำนวนบริษัททั้งสามนี้ ปัจจุบัน ภิกษุบริษัท ก็พอสมควร อุบาสิกาบริษัท ก็ยังมีมากพอสมควร นี่ถ้าวัดกันในศาลาการประเรียนหลังนี้นะโยมนะ แต่ถ้าพูดถึงอุบาสกบริษัทนี่ เท่าที่อาตมาสังเกตดู ในศาลาแห่งนี้ นับได้ไม่เกิน7 คน ไม่เกิน7 คน สงสัยโยมผู้หญิงให้เฝ้าบ้านนะ ไม่ยอมให้มา แต่ถึงอย่างไรก็ตามท่านทั้งหลาย ทุกท่านที่มาได้ ถือว่าญาติโยมทุกท่านได้สละสลัด ภาระทางบ้าน เพราะบางท่านบางคนนี่คุณโยม จะไปไหนมาไหนบางทีมันยากนะ บางทีก็ลำบากเหมือนกัน ที่เรียกว่าพาหูกิจจาพาหูกรณียา คือถูกภาระมันรัดรึง ไม่ว่าจะเป็นคนรักของรักมันหน่วงเอาไว้ตลอดเวลาหาโอกาสไปไหนไม่ได้ อย่างบางท่านบางคนนี่คุณโยม กว่าจะมาวัดได้เนี่ยบางทีก็ต้องรอ จนกระทั่ง ถึงช่วงสุดท้ายบั้นปลายของชีวิต แต่บางท่านบางคนก็สามารถที่จะมาเข้าวัดได้ตั้งแต่อยู่ในวัยหนุ่มวัยสาวยังไม่เฒ่ายังไม่แก่ อันนี้ก็ขออนุโมทนา ชื่นชมยินดีในความดำริจิต คิดชอบของเราท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นการที่พวกเรามาวัด คำว่าวัดชื่อก็บอกแล้ว ว่าวัด วัดไม่ได้หมายถึงที่อยู่ที่อาศัยของพระเณรเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงสถานที่ให้เราท่านทั้งหลาย มาวัดพฤติกรรมของตน มาวัดอารมณ์นิสัยของเราด้วย วัดบาปวัดบุญวัดคุณวัดโทษ ว่าระหว่างดีกับชั่วอย่างไหนมันมากกว่ากัน เราจะได้ปรับปรุงแก้ไขอย่างที่โบราณท่านบอกว่ากลับจิตกลับใจ กลับกายกลับตัวกลับหางกลับหัวกลับชั่วให้เป็นดี ญาติโยมบางท่านบางคน ก็อยู่ในฐานะภาวะที่ เป็นร่มโพ เป็นร่มไทรของวงตระกูล ทุกท่านที่มาในวันนี้ อาตมาถือว่าท่านทั้งหลายเป็นเสาหลักของพระศาสนา เป็นผู้อุปถัมภ์บำรุงพระศาสนาวัดวาอาราม จึงได้เสียสละ โอกาสและเวลา มาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลกันเป็นประจำทุกๆวันพระ การที่ เราท่านทั้งหลาย มาวัดกันเป็นประจำ เท่าที่อาตมาสังเกตดูมาหลายวันพระแล้วโยม ทั้งวันพระก่อนๆหรือแม้กระทั่งวันพระนี้ก็เหมือนกัน ส่วนใหญ่แล้วเท่าที่สังเกตดูนี่ ก็ล้วนแล้วแต่ เป็นโยมพ่อโยมแม่โยมปู่โยมย่าโยมตาโยมยาย ส่วนน้อยที่เป็นโยมพี่โยมน้องโยมลูกโยมหลาน ส่วนใหญ่เป็นวัยพิเศษทั้งนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าวัยกล้วยไม้โยม วัยกล้วยไม้วัยไหนโยมก็แปลเองนะ กล้วยไม้ใกล้มวยใช่ไหม หรือก็เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นวัยใกล้พระอายม ใกล้พระอะไร คนเราเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะวัยใกล้พระพุทธธรรมพระสงฆ์เพียงอย่างเดียว แต่ยังมีวัยใกล้พระเพลิงด้วย อันนี้พระไม่ได้แช่งนะท่าน คือหมายความว่าชีวิต ได้เข้าสู่ช่วงสุดท้ายบั้นปลายแล้ว เพราะฉะนั้นภาระหน้าที่ ในทางบ้าน ที่เราเคยรับผิดชอบก็อยู่ในสมัยที่เราจะต้องวางให้ลงปลงให้ตก แล้วก็มาเพิ่มพูน งานทางด้านจิตใจ ด้วยการมาบำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญภาวนา หรือศีลสมาธิปัญญา ทานศีลภาวนาเป็นบันไดให้เราไต่ไปสวรรค์ ศีลสมาธิปัญญาเป็นบันไดให้เราไต่ไปพระนิพพาน ญาติโยมทุกท่าน จุดมุ่งหมายปลายทางของเราท่านทั้งหลายคือพระนิพพานใช่ไหม เราจะได้ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้อีกต่อไป ฉะนั้นการที่ทุกท่าน ได้มาประพฤติมาปฏิบัติเช่นนี้ ชื่อว่าทุกท่านได้มาทำดีเอาไว้ลูก ทำถูกเอาไว้ให้หลาน เรามารักษาศีลให้ลูกดูกตัญญูให้ลูกเห็นเป็นร่มโพร่มใสให้ลูกเย็น อันนี้แหละ เป็นแบบอย่างที่ดีของลูกหลานอนุชนรุ่นหลัง อันนิสัยของพ่อแม่ที่ดี ปู่ย่าตายายที่ดีผู้ใหญ่ที่ดีนั้น จะต้องเป็นทั้งผู้แนะ และเป็นทั้งผู้นำ แนะคือบอกให้รู้ นำคือทำให้ดู แนะให้ทำนำให้ดูบอกให้รู้อยู่ให้เห็นเย็นให้เขาสัมผัสได้ งั้นการที่ท่านทั้งหลายมาประพฤติปฏิบัติเช่นนี้จึงชื่อว่าทุกท่านเป็นผู้ที่ดำเนินชีวิต ตามปัจฉิมโอวาทที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสเอาไว้ก่อนจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ดังมีพระบาลีที่อาตมาได้ยกขึ้นมาเป็นบทอุเทศเบื้องต้นว่าหันทธานิภิกขเว อามันตยามิโวเป็นต้น แปลความว่า ดูก่อนภิกษุและพุทธบริษัททั้งหลาย บัดนี้เราตถาคตขอเตือนเธอทั้งหลายเป็นครั้งสุดท้าย ว่าสังขารทั้งหลายมีการเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา ขอเธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด คำว่ายังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อม คือทรงสอนให้เรารู้จักเตรียมพร้อม คนเตรียมพร้อมก็คือคนที่ไม่ประมาทนั่นเอง อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ จงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ให้เรารู้จักเตรียมพร้อม ซ้อมตายเอาไว้ เตรียมพร้อมซ้อมตายเอาไว้ หรือเรียกว่าเตรียมตัวก่อนตายอยู่ ท่านทั้งหลาย แท้ที่จริงเนี่ยความตายมีหลายลักษณะนะโยม อย่างเช่นบางคนนี่ ตั้งใจตาย บางคนเต็มใจตาย บางคนจำใจตาย บางคนตรอมใจตาย บางคนเตรียมตัวตายและที่ร้ายที่สุดนั่นคือบางคนนั้นตายโดยที่ไม่ได้เตรียม เหตุนี้บัณฑิตท่านจึงกล่าวไว้ว่า เกิดเป็นคนแล้วต้องเตรียม ถ้าไม่เตรียมเสียเหลี่ยมของความเป็นคน เกิดเป็นคนต้องสร้างตนให้มีดี เกิดมาทั้งทีต้องสร้างดีให้ติดตน แล้วเราจะเป็นบุคคลคุณภาพเป็นบุคคลคุณธรรม ที่ยามอยู่ก็จะมีคนรักยามจากมีคนอาลัย ถ้าเราเตรียมพร้อมเรื่องอะไร ก็ตอบว่าเตรียมสร้างทางชอบไว้หวังกุศล ตัวสุขส่งเสริมผลเพิ่มให้ก่อนแต่มฤตยูดลเผด็จชีพเที่ยวนา ตายพรากจากโลกได้สถิตด้าวแดนเกษม คือให้เราดำเนินชีวิตด้วยวิริยะอุตสาหะ อย่าประมาทในทุกกาลสมัย เราเกิดมาเพื่อเพียรก่อสร้างความดี แก่เฒ่ากุศลมีเสาะบ้าง เจ็บป่วยพยาธิมีทั่วกันนาตายแต่กายชื่ออย่างชั่วฟ้าดินสลาย ท่านทั้งหลาย บุคคลที่รู้จัก บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ตน หรือประโยชน์ท่าน ไว้ให้มากๆยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่ง มีคุณมีค่ามากเท่านั้น บุคคลเช่นนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าแม้ตายเหมือนไม่ตายอยู่ แม้ตายเหมือนไม่ตาย แม้วันหนึ่งข้างหน้าจะล้มหายตายจากกันไปก็เป็นการจากไปเฉพาะสรีระสังขารร่างกายเท่านั้น ซึ่งเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อุปาทะอุบัติขึ้นมาในเบื้องต้นฐิติดำรงอยู่ในท่ามกลาง ภังคะแตกสลายไปในที่สุด ดังที่ท่านกล่าวว่าสรรพสิ่งสิ้นสุดที่วิบัติ สรรพสัตว์สิ้นสุดที่ความตาย ทุกๆสิ่งในโลกย่อมแปรเปลี่ยน ขาขึ้นเวียนจากเด็กเป็นผู้ใหญ่ ขาลงร่วงโรยยับดับตายไปเหลือสิ่งใดที่ยืนอยู่คู่ฝาดิน นอกจากคุณงามความดีที่เราได้บำเพ็ญเท่านั้น ที่ยังคงอยู่คู่โลกา ดังคำพระที่ว่ารูปังชิรติมัจจานังนามโคตังนะชิรติ แปลความว่ารูปร่างสังขารร่างกายเท่านั้นที่แตกดับย่อยยับไป แต่ว่าเกียรติยศชื่อเสียงคุณงามความดีนั้นหาแตกดับย่อยยับไปไม่ ท่านทั้งหลาย อันวิสัยของผู้ดีมีศีลนั้นกลิ่นย่อมสะอาด ย่อมได้รับการยกย่องเชิดชูบูชาอยู่ทุกยุคทุกสมัยเข้าลักษณะที่ว่าเกียรติคุณจะปรากฏ เกียรติยศจะลือชาเพราะความดีที่ทำมาออกบัญชาความเป็นไป นักกวีท่านได้แปลไว้ว่าอันวัวควายตายเล่าเหลือเขาหนัง ช้างตายยังเหลืองาเป็นศักดิ์ศรี คนเราตายเหลือไว้แต่ชั่วดี บรรดามีประดับไว้ในโลกา อีกบทหนึ่งท่านบอกว่าดินจะกลบลบกายวายสังขาร ไฟจะเผาผลาญซากสิ้นสาบสูญแต่ความดีที่ทำอยู่คู่ค้ำคูณ ย่อมเทิดทูนแทนซากที่จากไป เปลวเทียนละลายแท่งเพื่อเปล่งแสงอันอำไพ ชีวิตมะลายไปเหลือสิ่งไรไว้ทดแทน เทียนนั้นแสงดีที่ไส้ พันไม้ชั่วดีที่ผลคุณค่าแห่งความเป็นคนทรงตนด้วยผลผลิตงาน ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ค่าของงานอยู่ที่การกระทำ ค่าของการกระทำอยู่ที่การทำดี ยันความดีจึงเป็นอนุสรณ์เป็นอนุสาวรีย์ของชีวิต แม้ไม่มีใครปั้น เป็นรูปปั้นเป็นอนุสาวรีย์ไว้ให้ดูแต่มันเป็นอนุสาวรีย์ที่ปรากฏอยู่ในใจของผู้คนทั้งหลาย ให้ได้รำลึกนึกถึงเป็นอมตะธรรม เป็นสิ่งที่ไม่ตายอยู่ แม้เวลาจะผ่านไปสักกี่ร้อยกี่พันปีก็ตาม แต่ความดีนั้นยังคงอยู่ให้ผู้คนทั้งหลายได้ศึกษาได้จดจำได้เอาเป็นแบบอย่าง ดังที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา แม้พระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ล่วงการผ่านเวลามาแล้วถึง 2,554 ปีก็ตาม พระนิพพานการไกลไปลับแล้ว ประทีปแก้วพระยังแจ้งส่องแสงจ้าไม่เสื่อมสิ้นสูญนามตามเวลา พระยังคงอยู่คู่พระศาสนาอยู่ถาวร แต่ว่าสิ่งที่เป็นคุณงามความดี เป็นคุณประโยชน์ที่พระองค์ได้สร้างสม เป็นประโยชน์ต่อชาวโลกนั้น ยังคงอยู่คุณโยม นั่นเพราะพระองค์เป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท อาตมานึกถึง คำพูด ที่โบราณท่านได้กล่าวสอนเอาไว้ ท่านบอกว่าคนที่ไม่ประมาทนั้น คือคนที่รู้จักเตรียม ถามว่าเตรียมอะไร เตรียมตัวก่อนตาย เตรียมกายก่อนแต่ง เตรียมน้ำก่อนแล้งแล้วก็เตรียมแบงค์ซะก่อนจะเดินทาง นี่คือลักษณะของคนไม่ประมาทโยมต้องรู้จักเตรียมสิ่งเหล่านี้ไว้พร้อม อย่างเช่น เตรียมกายก่อนแต่งเนี่ย การที่เราจะไปแต่งเนื้อแต่งตัวให้มันสวยสดงดงามหล่อเหลาเอาเรื่อง เป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้คนทั้งหลายให้ได้พบเห็นนั้น ในเบื้องต้น เราต้องเตรียมพื้นที่ให้มันดีเสียก่อน ด้วยการอาบน้ำอาบท่าขัดสีชวีวันร่างกายของเรามันสะอาดสะอ้านเสียก่อนอยู่ เมื่อร่างกายของเรามันสะอาดแล้ว เราจะไปเอาอะไรมาโปะปะตกแต่งยังไงมันก็หาดูความสวยความงามได้ นี่คือในด้านร่างกายนะกายภายนอกของเรามันสะอาดได้มันสวยได้มันงามได้ ด้วยเครื่องสำอาง ด้วยเครื่องประดับเสื้อผ้าอาภรณ์ถนิมพิมพาอลังการต่างๆที่เรานำมาประดับตกแต่งกายนั่นแหละ แต่ว่ากายภายในของเราเนี่ย มันสวยได้มันงามได้ด้วยศีลด้วยธรรม พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าสีลังอาภรณังเศรษฐัง ศีลเป็นอาภรณ์อันประเสริฐสุด ศีลเป็นเครื่องประดับชั้นยอด ไอ้เครื่องประดับตกแต่งกายเครื่องสำอางยี่ห้อทั่วไป ที่เรานำมาตกแต่งกายของเรามันทำให้กายของเราดูสวยงามเฉพาะชั่วครู่ชั่วยาม ยามที่ร่างกายของเรายังอยู่ในวัยหนุ่มวัยสาว แต่พอเข้าสู่วัยเฒ่าชราแก่ชรา เราจะแต่งเท่าไหร่มันก็หาดูความสวยความงามไม่ได้อยู่ ท่านจึงบอกว่าอันงามกายนั้นไม่จีรัง ถึงจะอำพรางจะพอกจะพันด้วยเครื่องสำอางอย่างทันสมัย ด้วยชุดบันได3ขั้น8ขั้นจากฝรั่งอังกฤษไปจนถึงอเมริกัน ต่อเมื่อถึงคราวมันจะยานก็สุดจะเยียวยา งามกายแม้นแสนจะเก๋มีเสน่ห์ให้ผู้คนเรียกหา ต่อเมื่อเนื้อหนังมันตึงจึงจะต้องในตาต่อเมื่อร่างชราใครเล่าเขาจะแล ควรที่จะเสริมสวยดวงใจ ซึ่งเป็นโฉมข้างในนั่นแหละมันสวยแน่ๆเสริมศีลเสริมธรรมเสริมแล้วมันงามแท้ๆถึงแม้จะแก่มันก็แก่แต่เพียงกาย เห็นไหมโยมแม้ร่างกายของเราจะเสื่อมโทรมแต่ว่าพฤติกรรมที่เราแสดงออกมาไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมทางกายทางวาจา มันดูงดงามตลอดดูสวยงามตลอด นี่คือให้เราเตรียมกายก่อนแต่ง เตรียมน้ำก่อนแล้งบางที่บางแห่ง พอถึงหน้าแล้งน้ำกินน้ำใช้หายากลำบากต้องไปหาบหิ้วไกลหลายกิโล คนฉลาดเมื่อรู้ว่าจะถึงฤดูแล้งปลายฤดูฝนก็ต้องหาอะไรมาเก็บกักน้ำเอาไว้ใช้ จึงจะทำให้มีกินมีใช้ไม่เดือดร้อน เตรียมแบงค์ซะก่อนจะเดินทาง เราจะเดินทางไปไหนมาไหนเหมือนกัน ขึ้นเหนือลงใต้ขึ้นรถลงเรือหรือไปเครื่องบิน คนฉลาดก็ต้องเตรียม ค่าโดยสารเตรียมค่าป่วยการไว้พร้อม เขาจึงจะให้เราไปสู่ที่หมายปลายทางได้อย่างปลอดภัย อันนี้คือการเดินทางในมนุษย์โลกเท่านั้นนะโยม แต่ว่าการเดินทาง จากโลกนี้ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า มันจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเตรียมเสบียงที่มันยิ่งขึ้นไปกว่านั้นอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นั่นคือเสบียงบุญ เสบียงบุญ เพราะบุญเป็นทุนหนุนชีวิต บุญเป็นที่พึ่งของชีวิต ที่เราสามารถพึ่งได้ทั้งในปัจจุบันและในภายภาคหน้า ดังคำกล่าวที่ว่าปุญญานิปรโลกัสสมิงปฏิฏฐาโหนติปานินาง บุญย่อมเป็นที่พึ่งพิงอิงอาศัย ของสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งในโลกนี้ และก็ในโลกหน้า เพราะฉะนั้นชีวิตของเราทุกท่านจึงขาดบุญกันไม่ได้ ยามที่เรามีชีวิตอยู่ เราต้องพึ่งดีของตนเสียก่อน เวลาที่เราวายชนแล้วค่อยไปหวังพึ่งกุศลของคนที่รักเขาทำอุทิศไปให้อีก เหตุนี้ จึงย้อนกลับไปดู ที่บอกว่าให้เราเตรียมตัวก่อนตาย เตรียมตัวก่อนตายนะไม่ใช่เตรียมตัวตาย ว่าก่อนตายเราควรทำอะไร โบราณกับบัณฑิตท่านได้ผูกเป็นคำให้เราจำไว้อีกว่าให้เราทำบุญบ่อยๆปลดปล่อยห่วงทั้งหลายนึกถึงพระไตร แล้วก็มั่นในพุทธคุณ นี่คือวิธีเตรียมตัวก่อนตาย ทำบุญบ่อยๆเพราะบุญเป็นชื่อของความดี บุญเป็นชื่อของความสุข พระพุทธเจ้าตรัสว่ามาภิกขเวปุญญังพายิฏฐังสุขัสเสตังอธิวัจนัง แปลความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายอย่ากลัวบุญกันเลยเพราะบุญเป็นชื่อของความสุข บุญเป็นชื่อของความดี นอกจากนั้น ในภัทเทกรัตตสูตร พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้อีกตอนหนึ่งว่าอัจเชวะกิจจมาตปัง โกชัญญามรณังสุเวนะหิสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา แปลความว่า ให้เรารีบบำเพ็ญเพียร คือบำเพ็ญบุญกุศลคุณงามความดีกันเสียตั้งแต่กาลบัดนี้ เราอย่ามัวผลัดวันประกันพรุ่งกันอยู่เลย เพราะเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าพญามัจจุราชนั้นจะมาพรากเอาชีวิตของเราไปเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นบุญจึงเป็นชื่อของความดี บุญจึงเป็นชื่อของความสุข ทำบุญบ่อยๆก็คือให้เราทำเป็นนิจ ทำเป็นนิจคือทำเป็นประจำ ไม่ใช่ทำนิดๆหน่อยๆหรือทำหยุดๆนะโยม แต่ให้เราทำเป็นประจำ ทำจนกระทั่งติดเป็นอารมณ์เป็นนิสัย หายใจเข้าก็เป็นเรื่องของบุญ หายใจออกก็เป็นเรื่องของบุญเป็นเรื่องของกุศลทั้งนั้น เพราะบุญกุศลนี่คุณโยม มันเป็นสมบัติติดตัวเราไปสู่โลกหน้าด้วย เงินทองที่เรามี มันส่งเราได้อย่างไกลแค่เตียงโรงพยาบาล ค่าจัดการทำศพให้ ลูกหลานคนที่เรารัก ส่งเราได้อย่างไกลแค่เชิงตะกอน ถึงที่ตรงนั้นแล้วก็ตัวใครตัวมันแม้รักกันปานกลืนฝืนใจจากหันหลังกลับเขาไม่ไปกับเรา แต่ว่าบาปบุญเป็นทุนรอน ส่งเราถึงชาติหน้าโยม แล้วส่งเราไปไหน ระหว่างบุญกับบาปก็พาเราไปสองที่อีก ในเรื่องนี้พระพุทธเจ้าได้ตรัสรับรองอีกว่า นะหิธัมโมอธัมโมจะ อุโภสมวิปาคิโนอธัมโมนิรยังเนติธัมโมปาเปติสุขติง แปลความว่า อันว่าสภาพสองอย่างนั้นคือบาปกับบุญคุณกับโทษดีกับชั่ว สองอย่างนี้มันให้ผลหาเสมอเหมือนกันไม่ บาปนั้นตามไปเหยียบย่ำซ้ำเติม ทำให้เราอยู่ร้อนนอนทุกข์ บุญนั้นตามไปสนับสนุนส่งเสริมให้เราอยู่สุขเย็นใจ อยู่ดีมีสุขกันทุกส่วนหน้า เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลาย ตามพุทธภาษิตนี้ทุกท่านเห็นว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนเอาไว้เป็นสองประเด็น พระองค์ตรัสสอนเป็นสองประเด็น ว่าชีวิตของเราทุกท่านทุกคนนั้น จะสุขหรือทุกข์ เสื่อมหรือเจริญก้าวหน้าหรือถอยหลังขาดทุนกำไรหัวเราะร้องไห้ได้หรือเสียชื่นชมหรือขมขื่นนั้น มันอยู่ที่ว่าเราเอาอะไรไปตาม เราเอาอะไรมาติดเราเอาอะไรมาหนุนชีวิตของเราระหว่างบาปกับบุญ ถ้าเราเอาบุญมาหนุน ไม่ว่าเราจะอยู่หรือไป เราก็ไปที่ชอบ แต่ถ้าเราเอาบาปมาหนุนไม่ว่าเราจะอยู่หรือไปเราก็ไปที่ชั่ว เอาบาปมาหนุนก็ได้ในพระบาลีที่ว่า อธัมโมนิรยังเนติ อธรรมนำไปนรกแต่ถ้าเราเอาบุญมาหนุนก็ได้ในพระบาลีที่ว่าธัมโมปาเปติสุคติ ส่วนธรรมะคือความถูกต้องดีงาม นำพาเราไปสู่สุคติ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องทำบุญบ่อยๆเพิ่มพูนไปเรื่อยๆตอนต้นสู้ทนทุกข์จะได้สุขเมื่อตอนปลาย ตอนต้นชอบสบายจะได้ร้ายเมื่อปลายมือจะเป็นสุขก็ต้องทุกข์ลงทุนก่อน จะเป็นก้อนทีละน้อยค่อยผสม สุขโขปุญญสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุข ทุกโขปาปัสสะอุจจโยส่วนการสั่งสมบาปนั้นนำมาซึ่งความทุกข์ ท่านทั้งหลายอย่าลืมว่าคนที่ชอบเดินทางเตียนมักเวียนลงนรก เดินทางรกวกกลับขึ้นไปบนสวรรค์ นี่คือให้เราทำบุญบ่อยๆปลดปล่อยห่วงทั้งหลาย ภาระหน้าที่ ที่เราเคยรับผิดชอบเคยดูแล เคยเอาเป็นธุระเป็นภาระ เมื่อถึงสมัยอันควร เราก็ควรที่จะปลดปล่อยให้เป็นหน้าที่ของลูกเต้าเหล่าหลานบริวารรุ่นหลัง เขารับผิดชอบดูแลกันต่อไป เราจะได้มีเวลาว่างมาบำเพ็ญเพียรทางจิตกันมากขึ้น อย่าไปยึดอย่าไปถือ อย่าไปแบกหามไว้ตลอดเวลาอยู่ อะไรก็ตามถ้าเรายิ่งยึด มันก็ยิ่งทุกข์ ยิ่งถือ มันก็ยิ่งหนัก เรื่องนี้ท่านเจ้าคุณพระโพธิญาณเถระ หรือหลวงพ่อชาสุภัทโทแห่งวัดหนองป่าพงจังหวัดอุบลราชธานี ท่านได้กล่าวถึงต้นตอของความทุกข์เอาไว้น่าคิดอยู่ ท่านบอกว่าการที่คนเราต้องเฝ้าทุกข์ระทมเพราะสิ่งหนึ่งนั้นเราหลงเข้าไปยึดมั่นถือมั่นกับมันมาก ท่านจึงบอกว่าทุกข์มีเพราะยึด ทุกข์ยืดเพราะอยากทุกข์มากเพราะพลอยทุกข์น้อยเพราะหยุดทุกข์หลุดเพราะปล่อย เราต้องปล่อยนะ ปล่อยวางได้แล้ว เราก็จะเป็นอิสระ ชีวิตของเราก็จะโล่งโปร่งแล้วก็เบา นี่ปลดปล่อยห่วงทั้งหลาย นึกถึงพระไตร พระไตรในที่นี้ ก็มีอยู่สองไตร คือพระไตรลักษณ์กับพระไตรรัตน์ พระไตรลักษณ์ คือลักษณะที่เสมอเหมือนกันสามประการ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังไม่เที่ยง ทุกขังทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ อนัตตาไม่เป็นแก่นสารสาระหรือไม่เป็นไปตามอำนาจที่เราจะบังคับบัญชามันได้ บอกมันไม่ฟังยังไม่หยุดฉุดมันไม่อยู่ มันมีแต่โทรมกับทรุดโอสังขาร เราไม่สามารถที่จะไปบังคับบัญชามันได้ เช่นเกิดมาแล้วบอกว่าอย่าแก่อย่าเจ็บอย่าตายอย่าพลัดพรากจากกันเลย มันฟังที่ไหนอยู่ ถึงคราวมันจะเจ็บมันก็เจ็บถึงคราวมันจะตายมันก็ตาย มันไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจที่เราจะไปบังคับบัญชามันได้ เมื่อเราพิจารณา ถึงพระไตรลักษณ์จนเกิดความเข้าใจแจ่มแจ้งดีแล้ว ก็ให้เราเอาใจของเราเนี่ย มาอยู่ในพระไตรรัตน์ พระไตรลักษณ์คือแก้วสามประการ คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือเรียกว่าพระรัตนตรัย ให้เรามั่นอยู่ในคุณของพระรัตนตรัย คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ เมื่อเรามีจิตใจที่มั่นคง ในคุณของพระรัตนตรัย มีจิตใจที่มั่นคงในบุญกุศลคุณงามความดีอย่างนี้แล้ว ไม่ว่าเราจะอยู่หรือเราจะไป ที่หมายของเราก็ต้องดีแน่ ดังนั้นอาตมาภาพ ได้ใช้เวลา ในการประคับประคองฉลองศรัทธา เสริมธรรมเสริมปัญญาแด่ท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันธรรมัสสวนะในวันนี้ ก็เป็นเวลาพอสมควรนะ 11 โมงพอดี เดี๋ยวพระจะต้องฉันเพล นะ เทศนาปริโยสาเน ในอวสานการเป็นที่สุด แห่งพระธรรมเทศนา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ขอเดชะคุณพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์มีหลักฐานขอเดชะคุณพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะคุณพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนเกินไข ขอเดชะคุณพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัย เจริญวัยเจริญศรีทวีสุขทุกประการรับประทานวิสัชนา พระธรรมเทศนามาโดยประสงค์ ขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี
สา
้
ธุอหังพุทธัญญาธัมมัญญาสังฆัญญาสรณังคโต อุปาสกตังเตเตติงวิโกสังฆาสาส